สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ เดือนธันวาคมแล้วเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เป็นโอกาสทองของคนรักปลูกรักสุขภาพ ที่จะปลูกผักกินเองค่ะ มีอะไรก็หามาปลูกนะคะ วันนี้จะมาปลูกกะหล่ำกวางตุ้งสลับกันค่ะ เพราะว่ากวางตุ้งจะ 45 วันก็กินได้แล้ว แต่กะหล่ำ4 เดือนค่ะ กว่าจะได้กิน ก็เลยปลูกใส่แปลงเดียวกันเลย แล้วก็ปลูกสลับกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปปลูกผักกันเลยค่ะ มาชมผักยามค่ำคืนกันค่ะ คือ ปลูกผักตอนเที่ยงเนาะ แล้วเรามาชมผักตอนกลางคืนว่ามันจะสดชื่นขนาดไหน ปลูกไว้3 วันแล้วค่ะ นี่คือต้นกล้าที่หว่านไว้ในวงล้อเนาะ นี่ค่ะ ถอนไปแล้วค่ะ ถอนไปปลูกแล้วก็เอาดินมาใส่ค่ะ ขุดดินมาใส่ คือเราก็ทับรากเขาเนาะ ไม่ให้รากเขาลอย ถ้ารากลอยเขาจะล้มจะเอนค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกตอนเที่ยงค่ะ มีเวลาตอนไหนก็ปลูกตอนนั้นเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือกวางตุ้งเนาะ นี่ค่ะ สดชื่นแล้วค่ะ อันนี้คือกะหล่ำค่ะ นี่ค่ะ กะหล่ำหัวของ นี่กะหล่ำหัวนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะอายุกว่าจะได้เก็บเกี่ยวก็อยู่ที่3 เดือนค่ะ นานมากค่ะ ก็เลยปลูกกวางตุ้งแซมค่ะ เนี่ยค่ะ กวางตุ้งนี่ 20-30 วันก็กินได้แล้ว เราก็กินแล้วก็ตัดเลยค่ะ ตัดแล้วก็ถอนโคนของเขาออกเลยค่ะ เราก็จะได้ดูแลกะหล่ำเนาะ เราก็จะได้เก็บกะหล่ำกินต่อไปค่ะ ปลูกแซมในแปลงเดียวกัน เพราะว่าเราก็จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เวลาเรารดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ อยากกินกะหล่ำอยากกินกวางตุ้งเนาะ ก็เลยปลูกใส่แปลงเดียวกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกตอนเที่ยงเที่ยง ไม่เฉาเนาะ ไม่เฉาไม่เหี่ยวเลยนี่ค่ะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ หนาว2 วันละ 2 คืนแล้วค่ะ หนาว2 คืนละ นี่ค่ะ อันนี้คือกะหล่ำเนาะ กะหล่ำระยะห่างของเขาก็นี่ค่ะ นี่อีกต้นนึง นี่อีกต้นนึง ถ้าว่าเขางามนี่จะใบใหญ่มากๆค่ะ ก็เลยต้องปลูกห่าง เมื่อเราตัดกวางตุ้งกินแล้วเราก็ถอนเลยค่ะ ถอนรากของเขาทิ้งเลยเพื่อจะไม่ให้เขาดูดสารอาหารจากกะหล่ำค่ะ อันนี้อีกแปลงนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกแปลงนึงเนาะ กวางตุ้งจะงามเร็วมากๆ งามแล้วก็ออกดอก แล้วก็ตัดกินเลยค่ะ ตัดกินแล้วก็ถอนรากของเขาทิ้ง เราก็จะได้ดูแลกะหล่ำ ฟอร์จูนเล่นกับตา ดูการ์ตูนเล่นกับตา อันนี้เป็นวงล้อค่ะ เป็นวงล้อรถเนาะ อันนี้ก็ปลูกกะหล่ำแล้วก็กวางตุ้งใส่เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ พาชมผักยามค่ำคืนเนาะ เขาก็ปลูกผักหน้าหนาวสดชื่นเร็วค่ะ งามเร็วค่ะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ